สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมมาที่สวนทุเรียนภูเขาไฟ วินกะวาครับ โอ้สวัสดีเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
ครับ
นี่แหละก็เลย จะมา ถามความเคลื่อนไหว
ครับ
ของสวนทุเรียนภูเขาไฟว่า ปีนี้เนี่ย
ครับ
คาดว่าผลผลิต จะได้ทานช่วงไหน
ผลผลิตปีนี้ก็จะได้ทานช่วงปลายเมษาครับ ปลายเมษาครับ
ปลายเมษา
ปลายเมษาถึ
โอ้โห
งสิงหาเลยครับ
โอ
มีอยู่ 3-4 รุ่นเลยครับ
้ที่สวนวินกะวานี่ปลายเมษา
ใช่ครับ ปลายเมษาถึงสิงหาเลยครับ
โอ้ผมนึกว่าต้องรอถึง มิถุนา
ไม่ครับ มันมีก่อนครับ
โอ
เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ออกรุ่นหลังครับ
้
เนี่ยครับเห็นไหมครับ
ครับ โอ
นี่ครับเนี่ยคือรุ่นหลัง
้ อันนี้รุ่นหลังอันนี้เขาเรียกดอกมันหรือว่าผลมันครับ
ดอกมะเขือพวงครับผม อันนี้คือดอกมันครับ
อันนี้คือดอกนะครับ
ครับ
โอ
เนี่ยครับคือรุ่นที่ติดผลแล้วก็นี่ครับเนี่ยรุ่นปลายเมษาคือรุ่นนี้ครับผม
้ ครับ
นะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็จะใหญ่แล้วครับ อีกเดือนนึง
อันนี้อายุมันประมาณกี่วันครับที่เราดูเมื่อกี้
เมื่อกี้ประมาณ30 วันครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ อันนี้
โอ้
ปลายเมษาครับ
อันนี้ปลายเมษา ผมจองไว้ได้เลยไหมนี่
ครับ ไม่ลอง ไม่
ถ้านักท่องเที่ยวสนใจนี่จองเป็นลูกไว้เลยได้ไหมครับนี่
ก็เดี๋ยวเอามาแบบว่ามาดูตอนนั้นดีกว่าครับ
อ๋อปลายเมษาเนาะ
ครับ ครับผม นะครับ ผมจะพาดูรุ่นปลายเมษาอยู่มีอยู่หลายลูกอยู่ครับเนี่ยแต่มันร่วงครับสลัดเลย
ครับ โอ้
อากาศมันร้อน อันนี้ก็พันหลงนะครับ
โอ้
มาทานกันได้ยาวๆเลยครับมีหลายรุ่นมากเลยครับ
โห
นี่ครับ อันนี้ มกราอันนี้เมษาครับ
โอ้เห็นแค่นี้ครับ
เห็นไหมครับ พอรุ่นบนเมษาแล้วก็ต่อมกราคมพามีนาเมษาพฤษภาครับ
พฤษภา
ครับ รุ่นนี้มีนาครับ
โอ้
นี่มีนา
มีนา <laughs>
เออพฤษภามิถุนา
พฤษภามิถุนามิถุนาอ๋อมิถุนา
มิถุนา มิถุนากรกฎา กรกฎา สิงหาเลยครับกรกฎา
โอ้อันนี้กรกฎาสิงหา
ครับผม
ก็ยังได้ผลผลิตเหมือนเดิมเนาะ
หลายเลย ครับผม
แต่ว่าผมแอบลุ้นอยู่ว่าปลายเมษานี่แหละ
แต่ปีนี้ ครับนี่ไปเมษาก็มีหลายลูกนะครับนี่
นี่
นี่ ปลายเมษาครับ
โอ้ อันนี้ปลายเมษาอันนี้อายุประมาณกี่วันแล้วครับ
อันนี้ก็จะเข้าประมาณ ทุเรียนมันตั้งแต่นะครับเขาเรียกตั้งแต่หางแย้ตัวเนี้ย
โอ้อันนี้หางแย้
ครับ
ครับ
หางแย้อย่างนี้นับไปประมาณ4 เดือนนะครับ120 วันถึงจะ
โอ
เป็นทุเรียนที่ถึงจะทานได้ครับ
้ อันนี้คือ เริ่มเป็น
เริ่มนับเลยครับเนี่ย
เริ่มนับ
ครับนับเลย
อ๋อหางแย้
คือหางแย้แล้วก็นับไป120 วันเลยครับ
อ๋อ
ทุเรียนจะแก่พอดีสำหรับทานเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็ประมาณ ประมาณผ่านไป60 วันแล้วครับ
อันนี้60วันแล้ว
ครับ
เหลืออีกประมาณกี่วันครับเหลืออีก60วัน
เหลืออีก 60วัน ประมาณ30-40 วันนะครับปลายเมษาก็ประมาณอีกสัก
ปลายเมษา
45 วันประมาณนั้นครับ
อ๋อถ้ารุ่นนี้ล่ะครับ รุ่นนี้
ถ้ารุ่นนี้ก็เหลืออีกประมาณ60 วัน60กว่าวันนะครับ60 วันเนี่ยแหละครับเนี่ย
โอ
อันนี้เขาเรียกกระป๋อง้ไข่ไก่เขาเรียกไข่ไก่ครับ
กระป๋องไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่มีหลายรุ่นเลยครับ
ของเรามีหมอนเป็นหมอนทองหมดเลยใช่ไหมครับ
หมอนทองหลงก้านยาวครับ อยากดูก้านยาวไหม
โอ้อยากดูครับ
ครับ โอ้โหก้านยาว เห็นไหมครับรุ่นนี้ก็อีกนับไปเลยรุ่นนี้นับไปอีกประมาณ100
ว้าว
วัน
อันนี้ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ได้กินแน่นอน
ได้กินแน่นอนครับถ้าไม่หล่น
นี่
<laughs> ถ้ามันไม่หล่นซะก่อน
ปีนี้เนี่ยคาดว่า ทุเรียนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณโลละเท่าไหร่ครับ
ก็190 180แล้วแต่ขึ้นสู่สถานการณ์เลยครับตอนนี้ปีนี้ทำยากมากเลยครับแม้ต้นโทรมเยอะเลยครับ
อ๋อ โอ้ครับ
นะครับ
อากาศร้อนๆนี่มีผลอะไรไหมครับ
หมูร้อน มีผลมากเลยครับ ตัวนี้จะต้องเติมน้ำนะครับต้องเปิดน้ำให้เย็นเลยครับ ถ้าปล่อยให้ร้อนมันจะร่วงครับ
โอ้ครับ
นี่ครับก้านยาวครับผมนี่ก้านยาวเดี๋ยวปลายเมษามาได้เลย
โอ้โห โอ้โห ก้านยาวครับคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โหเนี่ยก้านยาว ก้านยาวเนี่ยผลผลิตประมาณสัก กี่ร้อยลูกครับปีนี้กี่พันลูก
ก้านยาวตอนนี้มันไม่เยอะครับผมแต่เป็นรุ่นสิงหา
ไม่เยอะเนาะ
มิถุนาสิงหาเยอะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ถ้ารุ่นแรกๆก็ยังน้อยอยู่ครับ
อืม
เห็นไหมครับอันนี้ก็ รุ่นปลายเมษา
โอ้โหคุณผู้ชมผมพามาดูปลายเมษาก่อน เนี่ยครับปลายเมษาที่สวนวินกะวานะครับ ที่กันทราลักษ์นะครับ
เนี่ยครับต้องเปิดน้ำให้ตลอดครับเพราะอากาศมันเย็น
โอ้ โอ้ต้องเปิดน้ำให้ตลอดเลยนะครับ
ครับอากาศมันร้อนต้องให้มันเย็นครับ
คนก็เย็นนะครับมาเนี่ยครับ
ให้คนเย็นด้วยให้ต้นไม้มันเย็นต้นไม้มันก็ชอบความสบายเหมือนคนแหละครับ
โอ
ถ้ามันร้อน้มันก็จะทิ้งลูกของมันมันจะสลัดลูกครับ
โอ้
ครับอันนี้นี่ผมพามาดูปลายเมษาแล้วมีหลายลูกอย่าไม่ต้องกลัวมีเยอะครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลินลับแล หลินอุตรดิตถ์นะครับเนี่ยแต่มาปลูกที่ดินภูเขาไฟ
ครับ
เห็นไหมครับเห็นลูกหลินไหม
โอ
เห็น้ไหมครับมันจะมีหลายรุ่นเลย
นี่นะครับหลิน
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชม ว้าวโอ้คุ้มค่ามากเลยวันนี้
ปลูกให้มันเย็นนี่อันนี้นกหยิบครับผม นกหยิบตัวนี้ก็ต้องรออีก100 วันนี่รุ่นนี้รออีก100 วันครับอดใจรออีก100 วัน
ว้าว อดใจรอนะครับคุณผู้ชม
อีก100 วันอีก3 เดือน
เนี่ย
ครับอันนี้ก็ปลายเมษาครับ มีหลายต้นไม่ต้องกลัวมาก
ปลายเมษาเนี่ยได้ทานแน่นอนประมาณสักกี่ตันครับ
ได้ทานแน่นอน ก็สัก อาจจะถึงตันไหมครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
อันนี้คือปลายเมษาแน่นอน
ใช่ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมปลายเมษาเนี่ย ผมต้องรีบ มาเลยนะสวนวินกับวาเนี่ยครับเนี่ย ทางเข้าบ้านซัมตาลมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม ติด24นะครับห่างจาก24เส้น24 200 เมตรนะครับ
ครับโอเค
ติดทางเลยครับ